นี่กำลังใช้เครนยก ครับเดี๋ยวนี้จะมาสัมภาษณ์ป๋าสักหน่อยนะฮะวันนี้ไปเที่ยวอีสานเหนือไปถึงแม่สอดเลยครับผม ครับสวัสดีครับป๋า
ให้เข้า ตีแปด
ครับ
อันนี้ ไปถึงแม่สอดมาเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผมไปรำแม่สอดมาแล้วเดือนที่แล้ว รำแม่สอดที่วัดไทยสามัคคี
วัดไทยสามัคคี
ไปรำมาแล้ว
คนเยอะไหมครับที่นั่น
เยอะครับเยอะ
แถวเหนือแล้วเรา
น่าจะไปทัวร์เหนืออีกก็เดือนพฤษภานั่นแหละทัวร์
เดือนพฤษภาเลย
ครับมีพะเยามีน่านมีเชียงรายเชียงใหม่ โลกอุตรดิตถ์
เหนือทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
เหนือทั้งนั้นปลายพฤษภาแล้วก็ในกรุงเทพ
ขับรถนี่ ตาแหกเลยไหม
สัมภาษณ์หัวหน้าผมได้เลย
โอ้ดีครับผม
สัมภาษณ์
โอ้ ไปทั่วเลยครับนี่ ไปถึงภาคเหนือครับ สุดยอดจริงๆครับลุยหาลุยนะครับเลย
ไปสอยดาวกันเอาเอง
งานไม่มีวันว่าง งานไม่มีวันว่าง
อยากใส่เสียงบรรเลง
จนกว่าจะถึงมิถุนา
กล้าจะลอง
งานยาวเลย
งานยาวเลยครับยาวมาตั้งแต่เปิดวงไม่มีวันว่างเลย
ไม่มีวันหยุดยิงยาวเหนืออีสานตกใต้เหนือไปหมด
อยากได้อะไรเหรอท่านกรรมการสาวสวยจ้ะ
ครับ
อ๋ออยากได้แฟนใหม่ต้องสอยเอาเองจ้ะ
สุดจริงครับสุดจริงครับนี่โชเฟอร์นี่ต้อง
อาจารย์นาวีชา
บริหารสายตาให้ดีๆครับนี่
ก็ส่วนมากจะมีแต่โซเฟอร์ทำงาน
มานี่อาจารย์นาวีชาติมานี่
น้อย
เดี๋ยวให้กาแฟ
น้อย
น้อยคอนวอยน้อยก็ส่วนมากก็โซเฟอร์ทำงาน
มาสองหนึ่ง จะผมไม่อยู่เท่าไหร่
ครับผม
ไม่ได้ยินจะตึง
ไปแล้วครับ
ไปพาชมบรรยากาศครับพี่
เอาเรียนความเจริญศรัทธาที่มาใหม่เนาะอ๋อที่ว่าไทยสมัครที่วัดหนองใหญ่ของเรานี่เองวัดนาใหญ่
นะครับกำลัง ยกนะใช้เครนยกเลยครับจุดนี้
กาแฟมันเริ่มออกฤทธิ์
ชมกันสดๆเลยครับมาเด้อครับ FC ทั้งหลาย FC ของเราอย่างครับ มีวันสองมือครับ17 18ครับวันนี้วันนี้18ครับ
กรรมการวัดนาใหญ่อยากขยับวัฒนาโอ้ ขัดแท้ อาถือว่าดีคุณโยมเนาะเอาคนน่ะโอ้กำลัง
บรรยากาศพ่อค้าแม่ขายครับ ตอนนี้ครับจะพาไปเบื้องศาสตร์นะครับพาไปเบื้องศาสตร์ ครับเบื้องศาสตร์จองศาสตร์ผู้ใดมาซ่านั่งหลังเด้อ นี่ พูดชนมุนกันแล้วชนมุนกันแล้ว โอ้ FC น้อย FC ใหญ่ไปรุ่นไปกลางครับนี่ จองฟาดจองเด้อจองเด้อเฝ้าเด้อ
อ๋อ ดูใน
นี่ครับจองไปก่อนครับเดี๋ยวญาติมาวิ่งมานั่ง
นี่นะจะมานี่ก่อนจะให้ของดี
นี่
เอารถออกให้น้ำเนี่ยมันแคบมองที่
ฮะ เดี๋ยวเพิ่งก็เอาครับเดี๋ยวต่อไปก่อนปูทั้งใต้เลยดิปูไว้เลยทั้งใต้น่ะ ฮะ
ปูรอดใต้ไปเลยเราบอกให้รอดท้องไปเลย
ปูใต้ท้องเลยปูใต้ท้องเลย
เบิ่งแต่ละคนที่มุดผู้ใดมุดได้
เออ
ปูใต้ท้องเลย
เดี๋ยวพอนี่เอาไอ้อันนี้ลงนี่ของเราอยู่
พุงน่ะมันเข้ามาได้
นี่เด้นิดหน่อยแน่ๆเนี่ย
อ้าวได้เดี๋ยวหลานไปนะ
<laughs>
ย่านหลานค้าท้องรถอีกแล้ว
เอาครับป้ามาครับ มาซ่านั่งหลังครับ มาก่อนนั่งหนาเด้อมาดิ
ปูไม่ได้จังหวะปานใด
เอาหลวงนั่นไป
มันลูกคอยบอกเอาพาร้านแล้วมาปู ได้ยินบ่หัน
เอานี่ก็ได้
อาจารย์บอกว่าเอาพาร้านมาปู
ไอ้แม่อยู่บ้านนี่บ่ครับเนี่ย
บ้านนี่แหละ
อ๋อเขาเป็นงานนะครับนี่ตัวนี้
งานยกช่อฟ้า
อ๋องานยกช่อฟ้าเจดีย์มีสองมือบ่
เจดีย์ จ้าเมื่อวานนี้ไปแล้วไปปิดภูไทย
เป็นบูไทยวันนี้คืนนี้คืนสุดท้าย ระเบียบวาทศิลป์ ครับโอ้
บ่ได้มาเราศิลปินภูไทยอะ
นั่นบ่
บ่เบิ่ง
<laughs> เอา
ย่านง่วงนอนน้ำ สิเบิ่งอัน
รอเบิ่งคืนนี้แล้วเนี่ย
ระเบียบเออ ไม่ต้องมายุ่งป้าเลยปูเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เอาเป็นเกิดการแย่งสายกันแล้วครับนี่ เอาฟ้าปูเดี๋ยวไปนะนั่ง
ปูอยู่เดี๋ยวนี้ละค่ะ
เอา
นอนจ้า
อันนี้อยู่บ้านนี่บ่ครับเนี่ยแม่เนี่ย
อยู่บ้านนี่แหละจ้า
อยู่บ้านนี่โอ
บ้านนี่หมดละบ้านนาใหญ่
้ อยู่บ้านนายใหญ่
จ้า
เป็นงานนกเจ้าฟ้าบ่ครับเนาะ
จ้า ยกช่อฟ้ามหาเจดี
เจ้าฟ้าพญาเจบีสองมือ17
ย์
18วันนี้ขึ้นสุดท้าย
จ้ามื้อนี้ขึ้นสุดท้าย
คืนนี้คืนสุดท้ายจัดเต็มเลยเนาะ
จ้า
เต็มที่
<laughs> เออเอาฟ้ามาครับนี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอานี่
เอามาปูไข่แต่เจ้าเลย
ฟ้าปู
เอามาเอาไก่เถอะลูก ไก่ไก่อย่ามาเพี้ยอย่ามาช่องวางเนี่ย
เนี่ยไปบุญนาคนน่ะคนนี้นะฟังมันน่ะ
เนี่ยมาช่องเนี่ยมาช่อง
นี่ครับจะเลือดสาดจะเลือดสาดไปเบิ้งครับมีไปอย่างเนี้ย นี่ นี่ครับ เจอีฟ หมูสดครับนี่โอ้ มาเบิ้งอย่างไหนคืออันนี้คือเดินใหญ่ครับเดินใหญ่ครับเนี่ย โอ้นี่เจอีฟหมูสดคือกันครับ เห็นไหมครับอันนี้ผู้สาว อันนี้ผู้สาวนาคถึงว่า ผู้สาวนาคผู้สาวนาคถึงว่าโอ้ นี่ครับพามาเด้อครับพามาเด้อ นี่ครับวันนี้ก็ ชมบรรยากาศครับ นี่นะครับ การตั้งเวทีของเพิ่นครับ นี่ ใส่เครนยกไปเลย นี่ครับ มาจองไว้ จองสาดจองหยังกันแล้ว
หลังว่าจะสับบอกว่ามาเฝ้าคนเป็นวันบ่มาเฝ้าเว้ย มันไปนั่งเฝ้าก็ตับหมู
นี่ครับ เป็นบรรยากาศนอกของเอฟซีเพิ่นได้มาปูสาดรอครับ ทะเลสาบ เขาเรียกว่าทะเลสาบ นี่หุ่น หิวไปแล้ว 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 คุณ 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 โอ้ ว่ามาครับ เอฟซีทุกท่านครับ เอฟซีของระเบียบวาทะศิลป์คืนนี้ครับ เจอกันได้ที่วัดนากลาง คืนสุดท้ายแล้วครับ นี่คืนสุดท้ายแล้ว คืนสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับ พนักงานเบิกกัน แข่งขันกันครับ แข่งขันกัน ช่วยกันดีครับ นี่ ครับ ใส่เครนยกไปเลยครับ นี่ ที่เพิ่นช่วยกันดี ครับ จั่งใดก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ จั่งใดก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องห่อข้าวใหญ่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ครับ ฝากมาเด้อครับ คืนนี้ครับ อยู่วัดนากลาง ตำบลสูงเนิน ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนินครับผม นี่ ใกล้จะตั้งได้แล้วครับ เวทีครับผม